เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง HengSKATER นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Game of Skate กับเพื่อนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เออ
เล่นเล่นเล่น
เอาได้แล้วครับเปิดมา ออรี่โอ้ my god
อันนี้อันนั้นอันนี้
Oh my god
เสืออย่างค่ะ เอ้ย แอคหาย
ผมว่าเขาพูดไปได้ แอคค่ะ
เอ้ยเยส เอ็นละเอ็นละ
โอ้ได้ ไม่ไหน
เอ๊ะ ต้องซื้อ
จ้า Oh my god บิ๊กสปิน
อิสระเถอะ
ได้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  ว้าว กูเหล็กไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ บอกแล้วไม่ได้ซ้อม เฮ้ย
อีกข้อสอง
เออใหม่
โห เตี้ยแต่ก็
ไม่มีขาเจ็บชิบหาย เอ๊ะ
โห อ่ะได้ได้ได้
ไม่ไหวแล้ววะ
อะไรอ่ะ
โอ้เฟกกี้อรี่
ให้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 
อ้าวไม่ได้
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ได้อะ
ไม่หลุดไกล
โอ้ มันคอมพายไม่ได้โอ้ยายสอน ตอนนี้ให้เล่น โอ้ my god โอ้ โอ้ แม่งไม่ปาดเลยว่ะ ไม่เคยมันไม่เคยทำท่านี้ได้ อะท่าอะไรอะ
จบเกมละ
แพ้เหรอ โอ้อะไรวะแพ้อีกแล้ว แพ้ตลอด
เอาละครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการเล่น เอส เค กับเพื่อนนะครับ หรือว่า Game of Skate นั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าผมถ้าอยากให้ผมทำอะไรกับเพื่อนอีกก็คอมเมนต์ไว้เลย